นี่ค่ะ เป็นแปลงหญ้าในของป๋อมนะคะ ที่โดนน้ำท่วมแนวนี้นะคะ น้ำท่วมลึกบันได เพียงเข่าค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้สิพามาเบิงแปลงหญ้าในที่โดนน้ำขังท่วมอยู่ห้าสิบมื้อนะคะ ตั้งแต่อ่าฝนตกลงมานี่บ่ทันได้หยุดเลยนะคะห้าสิบมื้อแปลงหญ้าในเฮาสิรอดบ่มันขังคือให้หน้าเลยน้ำท่วมเต็มเลยสิรอดหรือสิยังมื้อนี้เป็นคลิปยาวๆให้พี่น้องเฮาเบิ่งล่ะกะ อ่าสิรอดหรือสิอยู่หรือสิยังสิตายกับบาดนี่ล่ะหญ้าในนะคะเดี๋ยวมื้อนี้ป๋อมจะไขข้อข้องใจให้พี่น้องทุกคนที่กำลังเจอปัญหาแบบเดียวกับป๋อมนะคะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งคลิปยาวๆกันเลยค่ะ นี่ค่ะนะแปลงหญ้าในที่ป๋อมใส่ปุ๋ย ที่ใส่ปุ๋ยเอ่ออินทรีย์ขี้งัวสามสิบกระสอบภายในหนึ่งงานน้ำยังบ่ทันลดตั้งแต่มื้อใส่ค่ะจนฮอดมื้อนี้น้ำบ่ทันได้ลดลงเลยนะคะเดี๋ยวสิพาเบิ่งอ้อมแปลงเลยนะคะว่าน้ำมันขังสูงเพียงนี้หญ้าจะรอดหรือยังนะคะถ้าขังแบบนี้ประมาณห้าสิบมื้อรอดค่ะ ตอนนี้หญ้าป้อมก็ห้าสิบมื้อแล้วได้ค่ะเลยค่ะมันขึ้นแบบนี้เลยได้ค่ะ อันนี้คือโดนน้ำขังไว้ห้าสิบมื้อค่ะ เนี่ยแบบนี้เลยค่ะ ถามมาหลายว่า ถ้าเป็นแปลงแบบนี้ป้อมขังไว้ประมาณเดือนหนึ่งสองเดือนเนี่ย รอดได้ค่ะ บ่ตายค่ะ แล้วก็แห้งหนางามถ้าแห้งแปลงแห้งมือใดก็คือเขาแตกขึ้นค่ะเพราะว่าอ่าเขาทนน้ำขังได้ดีแห้งนะคะแล้วก็ป้อมใส่จุๆของปริมาณของปุ๋ย อินทรีย์ก็คือขี้งัวค่ะสามสิบกระสอบที่เทให้เบิ่งในคลิปที่ผ่านมานะคะมาเบิ่งสภาพนะคะ หลังจากที่ใส่มาแล้ว ประมาณสามสิบมื้อแล้วน้ำมันบ่ได้ลดเลยนะคะเห็นบ่สภาพ มันจะเป็นประมาณนี้ค่ะแปลงหญ้าในประมาณนี้เลยนะคะ ถามมาหลายว่าหญ้าในที่โดนน้ำท่วมนี่มันจะรอดบ่ กระเบื้องสภาพที่ราคาแปลงหญ้าป๋อมนี่เป็นเป็น case study ตัวอย่างและแปลงหญ้าป๋อมมันมันท่วมมาหลายรอบแล้วแปลงหลายหลายไร่เนาะผมก็เลยบอกว่ารอดค่ะเพราะว่ามันทนน้ำขัง เบิ่งสภาพที่ราคานี่ เนี่ยเห็นบ่ นี่จะเป็นจังสีเลยค่ะ แล้วก็เวลาน้ำแห้งลงไปเนี่ยหญ้างามแห้งได้ค่ะแล้วก็เสมอเขียวเสมอเลยได้ค่ะผมจะขังไว้แบบนี้ล่ะเพราะว่าผมเอาน้ำออกบ่ได้เพราะว่ามันมีทางออกค่ะผมก็เลยขังเป็นหนองไว้เลยแนวนี้ค่ะ เอาเบิ่งนี่ สภาพแนวนี้ มีหลายคนที่ถามมาว่ารอดบ่ตอบเลยว่ารอดค่ะ เห็นบ่คะสภาพ สภาพหญ้าเป็นแนวนี้ล่ะ ลำต้นก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ จูๆแบบนี้เลยนะคะ อ่าหญ้าหรือว่าขี้งัวที่เฮามาใส่เนี่ยมันเกลี่ยสม่ำเสมอคืออ่าการละลายของขี้งัวเนี่ยมันจะทั่วแปลง ผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยอิน ปุ๋ยเคมีเลยเด้อจ้ะผมใส่แต่ขี้งัวอย่างเดียวสามสิบกระสอบหนึ่งงานเนี่ยผมก็ค้างน้ำไว้แนวนี้เพราะว่า มีหลายคนที่ถามมาว่า เฮ็ดแนวใดเวลาหลังจากที่เฮาใส่ปุ๋ยแล้วเฮาจะเฮ็ดแนวใดนะคะหลังจากที่พี่น้องตัดหญ้าได้ประมาณ ห้าถึงเจ็ดมื้อนะคะก็ใส่ขี้งัวลงไปแล้วก็หญ้ามันจะยาวอยู่ประมาณสิบห้าเซนก็เอาเอา เอาน้ำลงค่ะค้างไว้ห้าถึงเจ็ดมื้อให้มันเกิดน้ำคร่ำแบบของป๋อมเนี่ย ดำปื้อๆหรือว่าเป็นสภาพ อ่าน้ำแบบที่ป๋อมเอาให้เบิ่งเมื่อกี้อะ แบบนี้หญ้าจะล่ำใหญ่ล่ำอวบนะคะแล้วก็ความสม่ำเสมอของท่อนพันธุ์หญ้ามันจะบ่ยาวแห้งนะคะมันจะเป็นคอสั้นๆแล้วก็ล่ำใหญ่ล่ำอวบแล้วก็การงอกนี่ดีแห้งค่ะ เนี่ยสภาพของแปลงหญ้าป๋อมก็เป็นแบบนี้ล่ะก็เลยพาพี่น้องเฮามาเบิ่งแบบจู่ๆว่าถ้าเป็นหน้าฝนแนวนี้เฮาจะเฮ็ดแปลงหญ้าเฮาแนวใดก็เฮ็ดแนวนี้ล่ะค่ะปล่อยไว้เลยเฮาบ่ต้องไปเฮ็ดอีหยังมันเฮาก็ปล่อยไว้เลยเพื่อให้น้ำลดมันจะเป็นแค่ ระยะเวลาประมาณห้าสิบมื้อหรือว่าหกสิบมื้อก็ปล่อยแปลงไว้แต่ว่าบ่ตายแต่มีข้อจำกัดหรือว่ามีข้อแม้ว่าบ่แม่นแปลงที่ปลูกใหม่ถึงจะปลูกใหม่ก็รอดค่ะ ปลูกใหม่ก็รอดแต่ว่าอ่าถ้าปลูกใหม่ความสม่ำเสมอหรือว่าการแตกขึ้นของหญ้าในเนี่ยมันจะบางไปนิดนึงแต่มันสามารถล่ามไปได้เบิดแต่ว่าถ้าเป็นแปลงหญ้าเก่าคือแปลงหญ้าปลอมนี่หน้าฝนแนวนี้อ่าท่วมประมาณหกสิบมื้อถามมาหลายว่ารอดบ่บอกตรงเลยว่ารอดค่ะ ถึงบอกว่าคุณสมบัติของหญ้าในเนี่ยมันทนน้ำขังทนแล้งได้ดีแล้วก็อ่ามันอ่าของหญ้าในเนี่ยจะอยู่ที่ สี่ถึงเจ็ด ตันต่อไร่ก็คือเฮ็ดสูตรการใส่ปุ๋ยกับแบบของป๋อมที่พาเฮ็ดนี่ได้แน่นอนค่ะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกแปลงหนึ่งนะคะข้างหน้าไว้คือกันค่ะเป็นแปลงหญ้าที่ป๋อมมักถ่ายคลิปมาละค่ะเพราะว่าอยู่สวนยางป๋อมนี่ล่ะเนี่ยนะคะก็ก็คือมาบอกพี่น้องเฮาว่าจู่ๆเฮ็ดแบบที่ป๋อมพา ถ้ากองแนวนี้ก็พยายามสะให้มันออกจากกองนะคะจริงๆแล้วการใส่ปุ๋ย การใส่ปุ๋ยคอกเนี่ยเขาจะใส่แต่ตอนหลังจากตัดได้ประมาณห้าถึงเจ็ดมื้อแต่ว่าผมใส่บ่ทันค่ะเพราะว่าเฮ็ดหลายอย่าง ก็เลยเอาขี้งัวมาลงบ่ทันแล้วก็ฝนตกเร่งเลยแล้วเอาขี้งัวออกจากคอกบ่ได้ก็เลยได้มาใส่ที่หลังนะคะ ถ้า เพิ่นกองแนวนี้แม่นบ่ กองแนวนี้ ขึ้นน้ำค่ำแนวนี้นะคะกับพยายามละลายให้เพิ่นมันเป็นก้อนเราจะเจอปัญหาคือตอนเราตัดค่ะ เนี่ยปัญหาของการตัดหญ้าแปลงหญ้าในถ้าบ่สะนะคะ ถ้ากองไว้แนวนี้จู่ๆเพิ่นจะกอง กองไว้แนวนี้เราก็จะเจอปัญหาช่วงที่เรามาตัด ช่วงที่เราตัดแล้วมันมันเป็นก้อนค่ะ เป็นก้อนก็คือจะเจอปัญหา คือมีวิธีการก็คือให้ให้ทุกคนมาเหยียบให้มันละลายแนวนี้ค่ะ ถามมาหลายว่าถ้าถ้าละลายแนวนี้ ความเข้มของมันนี่ มันสิตายบ่ถ้าเฮ็ดแนวนี้ แบบนี้บ่ตายได้ค่ะนี่แต่ถ้าเป็นก้อนแนวนี้เจอปัญหาแห้งก็คือ หลังจากที่เฮามาตัด หลังจากที่เฮามาตัดนี่ อ่าเฮาสิเจอปัญหาก็คือ ขี้งัวเฮานี่ มันจะเป็นก้อนล่ะ มันสิไปถือกับใบตัด อ่าเว้าง่ายๆว่าเฮาสิเจอปัญหาขี้งัวที่มันเป็นก้อนนี่ มันจะติดไปกับหญ้างัวเฮาจะบ่กินค่ะ เห็นบ่นี่ มันจะเป็นแนวนี้เฮาต้องมาเคลียร์ละลายแนวนี้นะคะ พอดีเพิ่นเทฝนฮักกะมาค่ะ มื้ออื่นสิให้เพิ่นมาสะนะคะ มันต้องเหยียบแนวนี้ให้ละลาย ถ้าบ่เหยียบก็คือเจอปัญหาร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ คือเวลาตัดไปรอบหน้านี่คือ ก้อนขี้งัวหรือว่าก้อนที่มันเป็นขี้แนวนี่ มันจะไปติดอยู่กับหญ้าตอนเฮาตัดให้งัวค่ะ นี่เห็นบ่นี่ มันจะเป็นก้อนแข็งๆแม่นบ่ถ้ามันมีน้ำแนวนี้เฮาพยายามมาเหยียบ ให้มันละลายแนวนี้ค่ะ เห็นบ่นี่ นี่หญ้าทั้งใต้กองทับไปแนวนี้เป็นอาทิตย์นี่ตายบ่บ่ตายเด้ค่ะหญ้ายังสดๆอยู่เห็นบ่เนี่ยเห็นบ่บ่ตายเด้จ้ะเพิ่นก็สิฟื้นคืนชีพออกมานะคะ แต่ว่าผมแนะนำว่า ถ้าเอาขี้งัวมาเทเป็น เป็นทางยาวแนวนี้พยายามเคลียร์ให้มันไปน้ำน้ำแปลงหญ้าค่ะ ให้มันละลายว่าง่ายๆว่า ความเข้มของของขี้งัวมันจะละลายทั่วแปลง ถ้าเป็นก้อนแนวนี้ก้อนแนวนี้หญ้ากะ เวลาเข้ามาเอารอบหน้านี่คือบอกง่ายๆว่าตัดยากแห้งเลยค่ะเพิ่นเอาขี้งัวมาใส่แนวนี้ปัญหาหลายก็คือขี้งัวมันจะติดอยู่กับลำหญ้ามันจะเป็นแนวนี้พยายามเหยียบออก เหยียบออกให้มันละลายแนวนี้อ่า อันนี้คืออ่าผมเอามาใส่ที่หลังขี้งัวเป็นขี้งัวที่แข็งนะคะ มันมันมันย้ายบ่ได้นี่มันก็สิเป็นทางยาวแนวนี้นะคะแต่พยายามเคลียร์เคลียร์ให้มันละลายออกจากนี้หญ้าที่อยู่ใต้กองแนวนี้ มันก็บ่ตายค่ะ มันก็สิฟื้นขึ้นมาแตกงามกว่าเก่าค่ะ แต่ว่าคันบ่ละลายคันบ่เกลี่ยนี่เปอร์เซ็นต์หญ้าตายนี่ก็สิหลายเติบอยู่ค่ะ เพราะว่ามันอาจจะเข้มมองที่เฮาเทหญ้านะคะถึงบอกว่า เวลาเทแล้ว ให้เหยียบให้เสมอ ให้มันออกจากกัน ให้แปลงหญ้ามันละลายนะคะ ถ้าเป็นก้อนแนวนี่ปัญหาตามมาคือตอนตัดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ เห็นบ่คะ เหลือหลายอยู่ค่ะเห็นบ่เพิ่นเทเป็นสอบเลยมันหลายแห้งนะคะ ผมก็ละลายได้น้อยเดียว มื้ออื่นจะให้เพิ่นมาละลายต่อเพราะว่าเทลงให้นี่เกือบสามสิบสอบค่ะ กระสอบยังเอาขึ้นบ่ทันเบิดอยู่ อ่า ก็เลยอยากบอกว่าพี่น้องผู้ใดที่ใส่ที่มันมีน้ำก็คือเฮ็ดแบบผมบอกนี่นะคะ ค่ะมื้อนี้ก็ให้ไอเดียแนวทางในการ มาเบิ่งหญ้าในว่าทนน้ำขังได้ดีส่ำใดซึ่งแปลงนาป๋อมก็เป็นน้ำขังแบบนี้นะคะเป็นสภาพของอ่าน้ำขัง ที่สามารถให้ไอเดียแนวทางพี่น้องในการใส่ปุ๋ยแล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์แล้วก็ขังน้ำไว้ถ้าเป็นไปได้ก็คือขังไว้ห้าถึงสิบมื้อแล้วก็ให้น้ำลดลงเอง บ่อยากให้เป่งออกเพราะว่าบ่ให้เอาน้ำร่องน้ำไหลออกเพราะว่าอ่าปุ๋ยเฮากำลังละลายนะคะอ่าสำหรับมื้อนี้อาจจะเป็นแนวทางไอเดียให้ทุกท่านที่มีแปลงหญ้าในได้ไปใส่ปุ๋ยแล้วก็ขังน้ำไว้ถ้าเจอสภาพหน้าแบบป๋อมนะคะเฮ็ดสูตรป๋อมได้แต่ว่าถ้าเลี่ยงได้ก็พยายามให้น้ำขังอยู่ประมาณห้าถึงสิบมื้อนะคะแต่ถ้าเลี่ยงบ่ได้คือของป๋อมนี่เดือนหนึ่งป๋อมขังไว้จู่ๆแบบนี้ทนน้ำขังได้จริง ก็คือสภาพที่ผมเจอผมก็เอาให้พี่น้องเฮาเบิงตามนี้นะคะสำหรับมื้อนี้เอาไว้เพียงแค่นี้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ